วิภาวี เหนียวเว่อร์พาทีม ฮุนได ย้ำแค้นพิงค์สไปเดอร์รั้งจ่าฝูงลีกเกาหลีต่อยาวๆ วิภาวี เหนียวเว่อร์ช่วยฮุนไดฮิลสเตรทย้ำแค้นพิงค์สไปเดอร์รั้งจ่าฝูงวอลเลย์บอลลีกเกาหลีต่อยาวๆ วันที่ สามสิบเอ็ด ธนาคาร คหกสิบหก การแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลีฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ รอบที่ สี่ ฮุนไดฮิลสเตรทของมด วิภาวีสีทองลงสนามพบรองจ่าฝูงอย่างพิงค์สไปเดอร์ต้นสังกัดของ คิมยอนคยอง ซุปเปอร์สตาร์ลูกยางแดนโสมขาวโดยมีตำแหน่งจ่าฝูงเป็นเดิมพัน ผลปรากฏว่าฮุนไดฮิลสเตรทเป็นฝ่ายทำได้ดีกว่าแม้จะโดนนำระหว่างเซตก็สามารถปาดหน้าแซงชนะได้ทุกเซตทำให้ฮุนไดเอาชนะพิงค์สไปเดอร์ไปแบบสุดมัน สามถึงศูนย์ เซต ยี่สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบ และ ยี่สิบห้าถึงสิบเก้า ส่งผลให้ฮุนไดฮิลสเตรทเก็บเพิ่มเป็น สี่สิบเจ็ด คะแนนรั้งจ่าฝูงต่อไปขณะที่พิงค์สไปเดอร์มี สี่สิบสอง คะแนนรั้งอันดับสองเหมือนเดิม โปรแกรมต่อไปฮุนไดฮิลสเตรทมีคิวพบไฮพาดในวันที่ ห้า มคหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ตามเวลาประเทศไทย